สวัสดีครับแฟนฟุตบอลจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ครับตัวผมเองก็ได้เรียบเรียงข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อข่าวในวันนี้เนี่ยจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายตัวผู้เล่นทั้งเวสลีย์ โฟฟาน่าที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเชลซีและปฏิกิริยาเกี่ยวกับการย้ายทีมรวมไปถึงสิ่งที่เบนโรเจอร์ได้พูดออกมาหลังจากที่เวสลีย์ โฟฟาน่าได้ไปโบกมือแสดงความขอบคุณแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียม ส่วนกรณีของยูริ ติลมันเนี่ยก็มีการคาดกันว่าครับอาร์เซนอลอาจจะรอยื่นซื้อในช่วงซัมเมอร์หน้าแบบฟรีเอเย่นนะครับแม้ว่าเลสเตอร์เองจะต้องการขายไปในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะพอใจแล้วก็สถานการณ์การย้ายทีมของเจมส์แมดิสันที่ทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองได้ความสนใจก่อนหน้านี้และมีข่าวว่าได้ปฏิเสธจะเสนอสัญญาครั้งที่สามแต่ถึงอย่างไรครับ นิวคาสเซิลเองก็จะกลับมาเสนอราคาอีกครั้งหนึ่งในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงหน้านะครับนี่ก็เป็นหัวข้อทั้งหมดที่จะได้พูดถึงสำหรับวันนี้ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการเชียร์กีฬาอยากร่วมสนุกจัดไปที่ BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดเว็บตรงมั่นคงปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ได้เลย แอท บี เค แปด นิว ตามหน้าจอของช่องนะครับ ด้วยข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มกันที่สถานการณ์การย้ายทีมของทางด้านเวสลีย์ โฟฟาน่านะครับ โดยกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ครับตกเป็นเป้าหมายข้อเสนอที่ไม่ประสบความสำเร็จ สอง ครั้งจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทีมจากลอนดอนตะวันตกเนี่ยคาดว่าจะกลับมาพร้อมข้อเสนอครั้งที่สามที่ใกล้เคียงกับมูลค่าที่เลสเตอร์ตั้งไว้คือ แปดสิบ ล้านปอนด์ เชื่อกันว่าครับโฟฟาน่าได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเดอะบูเรียบร้อยแล้วและทำให้กองเชียร์เชลซีเนี่ยตื่นเต้นมากกับการกระทำของเขาเมื่อทีมพ่ายในเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียม สี่ประตูต่อสอง ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆครับของเขาเนี่ยอยู่ที่กลางสนามเพื่อมีการเรียกเปลี่ยนเสื้อกับคู่แข่งครับ โดยทางด้านโฟฟาน่าเองก็ได้เดินไปที่อัฒจันทร์สำหรับทีมเยือนและดูค่อนข้างอารมณ์เศร้าขณะที่เขาเองยืนปรบมือให้กับแฟนบอลของเลสเตอร์ซิตี้ครับนี่ก็อาจจะเป็นการส่งสัญญาณเกี่ยวกับการบอกลาหรือเปล่านะฮะ อย่างไรก็ตามครับผ่านไปสักครู่หนึ่งครับนักเตะที่เหลือในทีมเลสเตอร์เนี่ยก็เดินเข้ามาหาเขา และโรเจอร์เองก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอแนะที่ว่านะครับท่าทีของโฟฟาน่าเป็นสัญญาณว่าการจากไปของเขาที่กำลังจะใกล้เข้ามาหรือไม่ เมื่อพูดถึงเขาที่งานแถลงข่าวหลังเกมซึ่งดูเหมือนว่าโฟฟาน่ากำลังโบกมือลาแฟนบอลเนี่ย โรเจอร์ที่งุนงงปล่อยให้ตัวเองหัวเราะเบาๆก่อนจะติดกลับว่าถ้านั่นคือสิ่งที่นักข่าวเขียนคุณก็เขียนว่าเขากำลังบอกลานั่นคือเรื่องราวของคุณดังนั้น โรเจอร์จึงถามต่อไปว่ามีการอัปเดตอะไรเกี่ยวกับการย้ายทีมของโฟฟาน่าหรือไม่โรเจอร์กล่าวต่อไปว่าไม่ผมคิดว่าเขาตบมือให้กับแฟนบอลผมไม่เห็นเสียงปรบมืออำลาแต่คุณ ต้องการเขียนสิ่งนั้น คุณต้องการเขียนให้มันเกิดขึ้น นั่นคืองานของคุณ นะครับนี่คือคำกล่าวของโรเจอร์ โรเจอร์ยังกล่าวย้ำอีกหลายครั้งว่าเลสเตอร์ไม่ต้องการขายโฟฟาน่าในช่วงซัมเมอร์นี้ ในขณะที่เขาเชื่อว่าได้บอกดาวรุ่งรายนี้ว่าการพัฒนาของเขาจะทำได้ดีที่สุดที่ King Power Stadium โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีที่ฟุตบอลโลกใกล้เข้ามาถึง เมื่อพูดถึงโฟฟาน่าครับก่อนความพ่ายแพ้ของอาร์เซนอลโรเจอร์ได้กล่าวว่านะครับเราไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้อย่างแน่นอน แน่นอนว่าหากมีความสนใจจากสโมสรอื่น สโมสรของเราก็จะมีการพิจารณาสิ่งนั้น เขาเป็นกองหลังอายุน้อยระดับท็อปและอายุของเขาก็ไม่มากนัก อย่างน้อยหนึ่งปีที่นี่สำหรับเขาอย่างน้อยก็มีความสำคัญต่อการพัฒนาอย่างจริงจัง แต่เขาค่อนข้างนิ่งและผ่อนคลายในสถานการณ์แบบนี้ เขาตระหนักถึงความสนใจที่มีเข้ามา เขาเข้าใจว่าเราอยู่ที่ไหนในฐานะสโมสร และที่นี่เรายังเห็นเขาอยู่ นี่คือคำกล่าวของโรเจอร์เกี่ยวกับสถานการณ์ของโฟฟาน่านะครับ การย้ายออกจากทีมด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบเก้า ยังคงเป็นการขายสถิติของสโมสรสำหรับเลสเตอร์ และทีมจิ้งจอกครับคาดว่าจะได้รับค่าตัวเท่าเดิมหรือมากกว่าสำหรับโฟฟาน่า โดยนักเตะชาวฝรั่งเศสเนี่ยมีความสุขกับฤดูกาลแรกที่ยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีก แต่การบาดเจ็บที่ขาของเขาในช่วงปรีซีซั่นก่อนเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ทำให้การมีส่วนร่วมของเขานั้นลดลงในฤดูกาลที่แล้ว แต่นั่นไม่ได้หยุดให้เลสเตอร์เสนอข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ ห้า ปีให้กับโฟฟาน่าในเดือนมีนาคม อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของโฟฟาน่านะครับที่มีการรายงานกันว่าได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีไปที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่สโมสรสิงห์บลูจะยื่นข้อเสนอมาเท่าไหร่ เพื่อให้เลสเตอร์ที่พิจารณาปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกไป ก็ดูแล้วเนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งการบอกลาของโฟฟาน่าที่ดูแล้วมันเหมือนการสั่งลาครั้งสุดท้ายสำหรับแฟนบอลเลสเตอร์ และก็การมีข่าวว่ามีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวทำให้โฟฟาน่าเองโอกาสที่จะย้ายไปชบซบเชลซีเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆครับ อ่ะก็ต้องรอติดตามกันนะครับว่าโฟฟาน่าจะย้ายไปตามที่เป็นข่าวหรือไม่นะครับหรือถ้าไม่ย้ายก็จะอยู่ช่วยเลสเตอร์อีกสักหนึ่งฤดูกาล ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การให้ความสนใจทางด้านของยูริติลมันของอาร์เซนอลบ้างครับว่าเป็นเช่นไร โดยมีในรายงานล่าสุดนะครับว่าเลสเตอร์ซิตี้กำลังรู้สึกพอใจกับแนวความคิดที่จะปล่อยให้ยูริติลมันย้ายออกจากทีมแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์หน้าแม้ว่าจะได้รับความสนใจอย่างมากจากอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตาม ตามรายงานของเดอะไทม์ครับจิ้งจอกสยามเตรียมที่จะเสียติลมันไปแบบไม่มีค่าตัวในปี สองพันยี่สิบสาม หากกองกลางไม่ต่อสัญญาฉบับปัจจุบันหรือออกจากสโมสรในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า โดยอาร์เซนอลครับตกเป็นข่าวอย่างหนักกับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ ด้วยช่วงซัมเมอร์นี้ครับราคาค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยเดอะกันเนอร์ครับเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตีละมัน โดยผู้เล่นเองก็สนใจที่จะย้ายไปร่วมทีมลอนดอนเหนือ แฟนบอลแฟนบอลอาร์เซนอลเองครับถึงกับตะโกนชื่อกองกลาง นะรายนี้ในการแพ้ สี่สอง ของเลสเตอร์ให้กับทีมของมิเกลอาร์เตต้าที่เอมิเรตสเตเดียมในสุดสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะมีความสนใจจากอาร์เซนอลและนักเตะเองก็ต้องการที่จะทำให้มันเกิดขึ้นแต่ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการเข้ามาโดยที่เดอะกันเนอร์ครับต้องการที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมไปก่อนนะครับก่อนที่จะเซ็นสัญญานักเตะรายอื่นเข้ามาในทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยตีเลมันครับเป็นนักเตะที่มีแนวโน้มมากที่สุด ไมเคิลดอสันครับอดีตกองหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์กล่าวว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อถ้าตีเลมันจะช่วยหนุนมิดฟิลด์ของอาร์เซนอลให้อยู่ในระดับที่ไม่เคยเห็นในสโมสรมานานหลายปีและด้วยปืนใหญ่ที่มองหาตำแหน่ง top four ในฤดูกาลนี้คุณภาพของนักเตะชาวเบลเยียมก็สามารถทำให้เขาบรรลุเป้าหมายหากย้ายมาร่วมทีมทางตอนเหนือของลอนดอน อย่างไรก็ตามครับเมื่อไม่มีข้อเสนอใดๆและตอนนี้เลสเตอร์เปิดกว้างให้ตีเลมันย้ายทีมได้แบบฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้า ตลาดซื้อขายแห่งโอกาสของอาร์เซนอลในการเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์รายนี้กำลังจะปิดตัวลงอย่างช้าๆและอีกไม่นานครับเดอะกันเนอร์ก็อาจจะหมดเวลาที่จะนำอดีตสตาร์เอสโมนาโกไปที่ลอนดอนเหนือในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลครับไม่ใช่เพียงทีมเดียวเท่านั้นสำหรับการให้ความสนใจตีเลมันนะครับแต่การเจรจากับตีเลมันในช่วงซัมเมอร์นี้กินเวลานานถึงสามเดือนและตอนนี้เดอะกันเนอร์ครับต้องมองหากองกลางรายนี้ กับเลสเตอร์ครับซึ่งตอนนี้กำลังต้องการที่จะรักษาดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเอาไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะปล่อยเข้าไปแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ฤดูกาลหน้า อาจริงๆครับแม้ว่าการย้ายครั้งนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับอาร์เซนอลแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณสมบัติของตีเลมันจะเป็นประโยชน์สำหรับเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้และเดอะกันเนอร์ครับก็ต้องการที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะชาวเบลเยียมในช่วงซัมเมอร์หน้าก่อนที่โอกาสคว้านักเตะรายนี้จะหมดไป อันนี้ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของตีเลมันครับซึ่งเลสเตอร์ของเราเองรู้สึกว่าจะเริ่มที่จะพอใจกับการที่จะเสียตีเลมันไปในช่วงซัมเมอร์หน้าเพื่อให้เขาอยู่กับสโมสรไปอีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลมากกว่าที่จะขายไปในช่วงซัมเมอร์นี้และอาร์เซนอลเองก็ดูเหมือนว่าจะรอเซ็นฟรีทางด้านตีเลมันในช่วงซัมเมอร์หน้ามากกว่าและอาจจะมีการตกลงกันล่วงหน้าในช่วงเดือนมกราคมก็เป็นได้อ่ะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับสำหรับตีเลมันและเลสเตอร์ของเราซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะอยู่ช่วยทีมต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลมากกว่านะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการให้ความสนใจเจมส์แมดิสันของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ โดยมีการรายงานนะครับว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ยเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะครั้งต่อไปนะครับให้กับเจมส์แมดิสัน ซึ่งเป็นกองกลางพรสวรรค์สูงของเลสเตอร์โดยแมดิสันเนี่ยน่าจะยังไม่ย้ายไปคุมแดนกลางที่เซนต์เจมส์พาร์คตามรายงานของดีนโจนสายข่าวการซื้อขายนักเตะ โดยเอ็ดดี้ฮาวครับ ผู้จัดการทีม The Magpie เนี่ยใช้เงินไปแล้วกว่า หกสิบ ล้านปอนด์นับตั้งแต่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยการคว้าแมตต์ทาเกตนิกโป๊ปและก็สเวนบอตแมนที่ย้ายมาร่วมทีมจากไทไซด์นะครับแต่การย้ายเงินจำนวนมหาศาลสำหรับแมดิสันเนี่ยอาจจะอยู่ในเป้าหมายข้างหน้า เพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยจะปิดลงแล้วในช่วงวันที่หนึ่งกันยายน โดยข่าวล่าสุดเกี่ยวกับแมดิสันเนี่ยตามรายงานของ The Guardian ครับนิวคาสเซิลรู้สึกผิดหวังในความพยายามที่จะเซ็นสัญญากับแมดิสันและพบว่าเลสเตอร์ปฏิเสธการเสนอราคาถึงสองครั้ง รายงานยังระบุด้วยว่าข้อเสนอล่าสุดของ The Magpie ซึ่งมีมูลค่า สี่สิบห้า ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์นั้นต่ำกว่าการประเมินของจิ้งจอกสยามใน ดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้ แม้ว่าเลสเตอร์ครับจะอยากเก็บแมดิสันไว้ที่ King Power Stadium แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่านะครับพวกเขายินดีที่จะรับข้อเสนอมูลค่าที่มากกว่า หกสิบ ล้านปอนด์ที่พวกเขาตั้งเอาไว้นะครับแต่นิวคาสเซิลเองครับก็ไม่ได้เป็นเพียงทีมเดียวที่ชื่นชมในดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปียังมีทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ได้รับการกล่าวกันว่าพิจารณาอย่างจริงจังที่จะคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีม เลสเตอร์ครับไม่ต้องการขายแมดิสันในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับจะปิดลงเนื่องจากเขายังมีสัญญาเหลืออีกสองปีโดยในสัญญาเนี่ย เขามีค่าเหนื่อยที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ดีโจนครับสายข่าวซื้อขายนักเตะเนี่ยได้พูดอะไรเกี่ยวกับแมดิสันนะครับโดยโจนเข้าใจดีว่าความสนใจของนิวคาสเซิลเนี่ยในแมดิสันไม่ได้หายไปไหนและปฏิเสธที่จะยื่นข้อเสนอที่เป็นไปได้ของการประมูลครั้งที่สาม สายข่าววงในครับเชื่อว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ย ยังมองดาวเตะอดีตดาวเตะนอริสตี้เป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพในการลงเล่นตำแหน่งตัวรุกริมเส้นและก็ตรงกลาง โดยโจนะครับได้กล่าวผ่านกิบีสปอร์ตว่านะครับเห็นได้ชัดว่าเจมส์แมดิสันเป็นคนที่พวกเขาให้ความสนใจอยู่เรื่อยๆโดยปกติครับผมคิดว่าคุณอาจคิดว่าเจมส์แมดิสันเป็นผู้เล่นตรงกลางแต่ผมคิดว่านิวคาสเซิลต้องการที่จะให้เขาเนี่ย สร้างผลงานที่ริมเส้นมากกว่า และผมยังคิดว่าเขาจะเป็นตัวเลือกมากมายสำหรับนิวคาสเซิลที่จะทำให้ทีมเนี่ยดีขึ้น นะครับนี่ก็เป็นคำกล่าวของดีโจนสายข่าวการซื้อขายนักเตะ โดยแมดดิสันเนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีกับนิวคาสเซิลนะครับไม่ต้องสงสัยเลยว่าแมดดิสันจะนำการทำประตูและความคิดสร้างสรรค์มาสู่นิวคาสเซิล โดยที่เขาทำประตูไปได้แล้วทั้งหมด หกสิบแปด ประตูและอีก ห้าสิบแปด แอสซิสต์ตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขากับสโมสรต่างๆนะครับนอกจากนี้เขายังลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นัดซึ่งจะเป็นแรงดึงดูดเพิ่มเติมสำหรับเอ็ดดี้ฮาวเนื่องจากเขาไม่ต้องการปรับตัวนะครับให้กับเข้ากับความเข้มข้นสไตล์ฟุตบอลลีกอังกฤษ จากที่กลายเป็นสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกครับ หลังจากการเข้ามาซื้อกิจการของกองทุนเพื่อสาธารณะในซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนตุลาคมด้วยมูลค่า สามร้อยห้า ล้านปอนด์เนี่ยนิวคาสเซิลก็มีโอกาสที่จะใช้งบประมาณ เพื่อคว้าแมดดิสันนะครับนักเตะผู้ที่พาเลสเตอร์เนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพและก็คอมมูนิตี้ชิลด์ในช่วงเวลาที่เขาเขียนบันทึกลงหน้าประวัติศาสตร์ของทีมจิ้งจอกสยามและอาจจะมีบทบาทสำคัญให้กับทีมของเอ็ดดี้ฮาวหากย้ายมาร่วมทีมที่ถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คในช่วงต่อจากนี้ไป อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดเกี่ยวกับกระแสการย้ายทีมของแมดดิสันซึ่งนิวคาสเซิลเองก็คงจะรอยื่นข้อเสนอในช่วงมกราคมหรือว่าซัมเมอร์หน้ามากกว่านะครับว่าตอนนี้ทีมของเขาเองก็ได้ใช้งบประมาณไปมากพอแล้วและแมดดิสันเองตอนนี้เลสเตอร์ก็ยังเก็บไว้ใช้งานต่ออีกอย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลเพื่อเป็นการพาเลสเตอร์กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่นะครับ แม้ว่าสายข่าวอย่างดีโจนเนี่ยจะแนะนำให้นิวคาสเซิลเองคว้าแมดดิสันไปร่วมทีมก็ตามทีนะครับอาก็ต้องรอติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเกี่ยวกับการย้ายทีมของนักเตะเลสเตอร์ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับทั้งทางด้านของเวสลีย์โฟฟาน่านะครับอยู่ที่ติลมันรวมไปถึงเจมแมดดิสันที่มีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรต่างๆในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับสวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวัน สวัสดีครับ